Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
เฮ้ยในบ้านพี่ในบ้าน
โหหลุดเลย
พี่เอ๋ตีตีหน่อย
ตีผมหน่อยพี่เอ
กูไม่หลุดเลยพี่
ชื่ออะไร
ทีวายพี่ทีวาย
มันย้ายฝั่งว่ะมันย้ายฝั่งมันย้ายฝั่ง สายหนึ่ง
หลุดเลย
พี่เอ๋หลังเล่นไปยิงหลังเนี่ย
เยอะเยอะไอ้ตีอย่าไปนะทางนั้นเยอะเยอะ
มีด่าเพื่อนดักเต็มเลย
ตัวมันตายตาย
ไอ้ข้างหลังผมยิงแจ็คกี้แตก
ตายสัตว์
พี่เอ๋เล่นเซิร์ฟอะไรอยู่อ่ะ
รถไฟรถไฟตีรถไฟตี
โยชิครับโยชิ ฮัลโหลตัวตีโยชิหน่อยเลขที่10ตัวตีหน่อยเลขที่10เลขที่9เลข9
ไอ้ผมแตกผมแตกผมแตก
ตัวตีโยชิหน่อย
ไอ้เพื่อนโอ้
ตายเลย
ฮัลโหล
แตกเลย
ตัวตีโยชิหน่อย
ฮัลโหลรถไฟเนี่ยแจ็คกี้สองตัว
ไอ้เพื่อน เก็บไก่ยิงไก่ให้หน่อย โอ้อาเออะไรอ่ะยิงไก่หน่อยหลังอ่ะ เก็บชุดหนีไปแล้วอาเอ
โยชิมึงชื่ออะไรอ่ะบอก
โยชิครับโยชิ
โอ้มันเก็บชุดผมไปดีละ
พี่เก็บให้พี่เก็บให้
ชุด
ลักกี้ลักกี้
พี่เก็บให้พี่
ไม่ไก่มันเก็บชุดผมไปอ่ะชุดได้เก็บไม่รู้
โอ้ไก่เต็มเลยทีนี้
เอ็งเอาตัวลงมาเดี๋ยวพี่คนซาบอดให้
ฮัลโหลไก่เต็มเลยช่วยยิงดิ
น้ำยาไปเอาน้ำยามา
บอกชื่อมาดิ
เลขที่สอง
สอง
ไหนวะ
ไก่ไก่ไก่ได้ ไก่ตาย
ขอบอสขอบอส
แล้วเอ้ย
บอสใครไม่รู้กูขอ
ไม่บอกครับพี่
ฮัลโหลเกาะหายไปไหนเนี่ย
ทำไมมันเหลือเยอะจังวะสัตว์
เอ้ยแต่มันหายดีเลยไล่กลับมา
มันหาที่เล่นแต่ไม่รู้โวยอะแม่ง
ไอ้ผมไม่ค่อยหลุด
แท็กกี้แท็กกี้รถไฟแท็กกี้รถไฟทางรถไฟ แท็กกี้ทางรถไฟตัด
ไหนอ่ะ
เฮ้ยผมโดน
อยู่รถไฟ
เว้ยหลุดบอด
ที่ตายแล้ว
เกิด
ไอ้ตีตีได้
มีไว ของน้องใครมีไวอ่ะ
ของน้องไฟจ๋า
พี่รัฐตีตีอ่ะ พี่น่ะ
โอ้ 22ครับ22 22
เอาปืนดาวเสา
22 22 22ไอ้ที่22
เอาดิไล่ไล่
ไอ้จับขา
ดินแล้วดินแล้วดินแล้ว
ไอ้ตีรออะไรเนี่ยพี่เลยตีน้อง
เอาเตียงเขาดิ
ไอ้ที่ตาย
ผมอยาก
ใครตายอ่ะใครตายอ่ะ เอ้ยกูตาย
ตายกูจะตายเลย ซาร่า
ฮัลโหลด้านในมีโอเค ได้เจ็บปัญญาก่อน
ได้ตัดเจ็ตตี้กู
เอาเพื่อนเดี๋ยวพี่ได้
กูกดอัดคลิปมั่วแล้วตอนเนี้ย
ที่ดูไทย
นี่ไหนดิ
เฮ้ยตรงรถไฟ
ใจเย็นพี่บาส
ไม่แทนที่แทนยืนบังทำไมมันคล่องกูเลยเหรอวะกูจะเอาคิวสักหน่อย
เมื่อกี้ตอนแรกใครอยู่กับกูวะ
ตีอ่ะพี่เอ๋ตีตายคนแรกเลย
โอ้เมื่อกี้พี่ยังแข็งอ่ะ 4-5 ตัวลุมพี่อ่ะไม่ตายอ่ะไม่ตายหมดอ่ะ
ไม่ผมติดไปเกาะบวกกับล็อกกี้
จะบอกว่า
ลักกี้ดูสี
ตีแล้ว
ขอโทษทีพี่ขอโทษที
พี่จะบอกว่าพี่โหดมากว่างั้น
โสดสุดยอดแล้วไม่ต้องเมื่อไหร่บาส
ไม่ผมเบื่อว่า skill ปากอะบอกเลย
เออแต่ก็ไม่อยากจะขึ้นที่
อยากเอฟไปเป็นบทนา
เอาเซ็ตจับล่ะเดี๋ยว
ยาวเซ็ตก้อนยาวเซ็ตก้อน
เซ็ตไอ้เซ็ต ไอ้เซ็ตหัวโตอ่ะพี่เซ็ตหัวโตปืนดาบ
ชักกี้ชักกี้ชักกี้
เล็กกี้ที่ไม่มีต่อไปแต่ก๊อต
อยู่ใกล้ปากด้วยเอวจะกินปากไอ้สัตว์
โอ้แต่เบียร์แย่งว่ะ แต่เบียร์โคตรแย่งอ่ะจริง
อยู่ใกล้ๆปากเอาตีนจากกระติกปาก
เอาไปเลยพี่ผมไม่เอาก็ได้
ไหนซาร่าไหน เฮ้ย
หลังพี่เออน่า เยียบขอแล้ว
โออยู่อะทำไงอะ
โอ้เมื่อกี้มันเห็นเจ๊ไทยเมื่อกี้เนี่ยมันมุดขึ้นมา
แต่สอง
เยอะ
โอ้ลงมา
โอ้แม่งมุดโอ้เมื่อกี้ยิงขึ้นมาเก็บของไอ้สัตว์
ไอ้ที่ผมโดนก๊อต
เนี่ยโปกะ
โอ้เล่นโปแม่งโคตรกากเลยว่าอยู่ของใครไม่เห็นไอ้สัตว์
มือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราบล็อกใคร
เอ้ยไม่ลงไอ้สัตว์
ผมไม่มีตัวชุบกี้ตัวชุบกี้หมด
เก็บไอ้สัตว์
โปหัวด้วยนั่นอีกแล้ว
เออไอ้หัวแดงนั่นแหละเมื่อกี้มุดหัวขึ้นมาเมื่อกี้น่ะ
ด่ากูด้วยเด็กเฮียเนี่ยด่ากู
โหลโหลพูดเป็นลั่นคอ